สวัสดีครับ ตัวท็อปสุดตัวท็อปสุดสีน้ำเงินก็ไม่ค่อยได้เห็นนะแต่วันนี้นะก็เลยเอามาลงให้ดูว่าตัวท็อปตัว M นะตัวนี้น่าจะล้านกว่าหน้าล้านหนึ่งหนึ่งกว่าใช่ไหมล้านล้านล้านเท่าไหร่นะ ล้านหนึ่งกว่าใช่ปะเกือบล้านสองตัวนี้จะเป็นตัวท็อปเป็นสีน้ำเงินครับโคตรหล่อ ตัว four นะขับสี่ด้วยแต่เอามาโหลดย้ายแหนบโอ้โห นี่เลยครับก็น่าจะทำอ่าหน้าสามหลังห้า ตัวนี้นะจริงๆแล้วอ่ะถ้าเป็นตัวท็อปตัวนี้มันจะมีคิ้วใช่ไหมคิ้วคิ้วแบบนี้พอตัวคิ้วแบบนี้ปุ๊บพอใส่ล้อห้ารู ดี วัน เอฟ เอฟ ครับ โอ้โหมันดูมันมันอมพอดีอ่ะดูเหมือนล้อไม่ล้นนะ พอมองข้างหลังหรือมองข้างหน้าดูล้อมันฐานใหญ่มากครับหล่อมากครับก็ตัวนี้น่าจะเป็นตัวล้อ ดี วัน เอฟ ซี เอ้ย ดี วัน เอส เอฟ ครับ ดี วัน เอส เอฟ นี่นะล้อแท้เลยตัวนี้ก็ใส่อะแดปเตอร์แปลงออกมานะยางน่าจะเป็นสองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด เอ ดี ศูนย์แปด อาร์ เอส โอ้โหฝา สีน้ำเงินเวลามันโดนฝากระโปรงมันจะหล่อ ใช่ไหม อ่าที่สำคัญนะฮะคันนี้ใช้โช้คหน้า Queen Series นี่เลยครับ หน้า Queen Series นี่เลย นี่เลยตัวเทพเลยใช่ไหม ตัวนี้อ่าตัวนี้ตั้งจะเป็น mono อ่า mono หน้าครับแต่ข้างหลังน่าจะเป็นตัว sub tank อันนี้ก็คือ step ที่น้าทำไปหน้า ทั้งหน้าสามนิ้ว ส่วนในเรื่องหลังนี่นะก็ย้ายแหนบลงมาห้านิ้วหน้าสามหลังห้า ลำนี้ อ่ามีท่อด้วยใส่ท่ออะไรไป
เป็นท่อเม้งซัง
อ๋อท่อเม้งซังอ่าเม้งซังออกที่เดิมนะครับเสียงโคตรเพราะเลยโคตรหล่อเลยว่ะโคตรชอบเลยอ่ะสี่คูณสี่เนี่ยใช่ไหมสี่คูณสี่นี่ครับก็คือเป็น step หน้าสามหลังห้าครับก็น้าก็เอามาทำให้ดูว่าตัว four ทำได้ไหมทำได้ครับแบบนี้เลยครับหรือว่าใครที่จะไม่ชอบยางห้าสิบใส่ยางห้าสิบห้าก็ได้นะส่วนในเรื่องของลำนี้นะฮะแต่ถ้าเกิดลูกค้าใช้ใช้ไปคือเบื่อเป็นยางห้าสิบขยับมาเป็นยางห้าสิบห้าก็ได้ครับรถรถก็จะสูงขึ้นอีกนิดนึงก็จะไม่เตี้ยมากครับก็จบหล่อครับเผื่อเป็นแนวทางครับกับตัวท็อปสุด โฟร์วินโหลดย้ายแหนบหน้าสามหลังห้าน้าการันตีว่าจบแน่นอนนี่เลยครับเจ๊สายดันใช่ไหมอึ้งวันไต่ครับแจ้งวัฒนะเจ๊สายดันนี่คือจองรถน่าจะนานมากครับ รถรุ่นนี้นานมากสีน้ำเงิน ตัวนี้น่าจะเป็นตัว สองพัน สองพัน เออสองพันยี่สิบสองนะถ้าเป็นสีน้ำเงินปุ๊บคุมโทนโทนมันจะคุมโทนดำนะกระจังหน้านี่ฮะสีดำเลยนี่เลย นี่เลยครับนี่เลยหล่อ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 พร้อมฝากระโปรงม่อนซ่าครับผมก็เป็นแนวทางให้ทุกคนดูนะครับว่าโฟวินนะทำได้ไหมทำได้ปกตินะครับก็ใครที่สนใจที่จะทำหรือว่าจะไม่ต้องโหลดมากกว่านี้ก็ได้ครับก็นะสำหรับจบอยู่แล้วครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นแนวทางนะครับขอบคุณมากครับ